ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วครับอ่ะแวะลงข้างทางนะครับ ได้มาชุดหนึ่ง ยังไม่มีใครมาตั้งเลยแผงมีพี่ๆแค่ 2-3 แผง ชอบเหรียญนะท่านผู้ชมนะซื้อง่ายขายคล่อง มองไม่เห็นละเดี๋ยวขออนุญาตนั่งกันแล้วกัน เหรียญสิริจันโทนะครับเหรียญนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ทวีโชคนะครับ <coughs> ขออภัยครับ อาจจะดูได้ไม่ชัดเท่าไหร่เนาะท่านผู้ชมเนาะ พอดีมัน <coughs> นี่ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อนอ หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือละมั้งเนี่ยเก่งนะหลวงพ่อเนี่ยชื่อเสียงท่านไม่ธรรมดานะ ท่านผู้ชมสายเหนียวสายเหนียว สวยมากสวยมากนะครับ อันนี้เป็นพิธีใหญ่นะครับ เป็นเหรียญหลังช้างเนี่ยพิธีใหญ่นะครับสวยงามเหลือเกินนะครับ ออกเพชรบุรีนะครับนี่นะครับ ชอบเหรียญนะครับชอบเหรียญก็จังจัดนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นเหรียญลักษณะเหรียญเสมา เหรียญเสมานี่สวยมากหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยนะครับ คล้ายๆหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะเนี่ยออกแบบเนี่ยนะครับเนี่ย ถ้าเป็นทรงเสมาไม่ผิดหวังท่านผู้ชมนะครับลักษณะนี้แหละนะครับสวยงามมาก ไม่มีตัวเลขราคากลางครับต้องกะเกณฑ์เอานะท่านผู้ชมนะ อันนี้บุกหนักสุดแล้ว หลวงพ่อเพี้ยนเตารีดนะครับ วัดเกินกฐินนะครับแดงแป๊ดเลยนะครับ นี่ครับ run number นะครับท่านผู้ชมนะครับ เตารีดหลวงพ่อเพี้ยน ทุกรุ่นเลยของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนี่แกะเหมือนหลวงพ่อมากนะทุกรุ่นเลยนะ สุดยอดเลยนะครับได้ไปครอบครองแล้วนะครับ อ่ะมาดูรายการต่อไปครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่ออุตตมะนะครับนี่หันข้างท่านผู้ชม เหรียญหันข้างท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมครับ เข้มขลังเข้มขลังนะครับ ชั่วโมงนี้หลวงพ่ออุตตมะก็จะมี ข้าราชการนายทหารนายตำรวจในเช่าดีท่านผู้ชม นะครับ ชั่วโมงนี้ก็เหตุการณ์ก็ เอาว่านะครับท่านผู้ชมนายทหารนายตำรวจนี่เช่าพระสายเหนียวเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อแพรนะครับนี่ไม่ค่อยเจอนะ นี่ครับสวยมากสวยมากท่านผู้ชมนะครับหลวงพ่อแพรปีลึกนะครับ คือเราเล่นเหรียญนี่เราต้องมีความชอบส่วนตัวก่อนนะท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองใช่ไหมท่านผู้ชม นะครับหลังยันพุทธซ้อนนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหรียญสวยงามดีนะครับ แบบนี้แหละครับ คือบางทีเรา ฝั่งนู้นก็กำลังนี่กันนะพี่ๆ เพราะว่าเราชอบเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมนะครับ เหรียญทุกอย่างนะครับ จะบอกนะครับอดีตที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมเสน่ห์ของเหรียญเนี่ยนะครับ เขาจะบอกพิธีการจัดสร้างแล้วก็ข้อความบนเหรียญแบบนี้ ก็ถือว่าเราหลับตาย้อนอดีตนะครับนี่เห็นไหมครับ เหรียญหลวงพ่อแพรเหรียญทวีโชคนะครับนี่รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ งานวางศิลาฤกษ์อุโบสถวัดบ้านคลองสระบุรีพ.ศ. 2518นะครับลึกเลยนะครับท่านผู้ชม ถือว่าสวยงามนะครับนี่ ครับ เหรียญทุกอย่างนี่สวยสวยมากนะแต่ว่า เราต้องไปแกะซีลอีกรอบนึงเวลาผมขายออกไปนะผมอยู่หน้างานผมทราบดีแหละเนี่ยผมได้ประมาณนี้ ดูอีกรอบนึงนะผมจะกลับแล้วล่ะผมหิวข้าวแล้ว ได้เตารีดหลวงพ่อเพียรวัดเกินกฐินนะครับสวยงามมากนะ ได้พระดีพิธีใหญ่ปีลึกนะครับนี่ครับ หลังโอ้โหนี่เนี่ย พระราชพิธีสมโภชช้างเผือกนี่ครับ3 เชือกณจังหวัดเพชรบุรีพ.ศ. 2521พิธีใหญ่นะครับ นี่ครับสมโภชช้างเผือกช้างเผือก3 เชือกนี่มหาอำนาจมหาบารมีนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเอาช้างเผือกมาได้ง่ายๆนะท่านผู้ชมนะต้องเป็นผู้มากบารมีนะท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมครับสวยงามเหลือเกินนะครับนี่ครับ รายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็น สักครู่นะครับผมมองไม่ถนัดนี่แหละครับ นี่ครับเป็น ทวีโชคนะครับทวีโชคนะครับเหรียญนี้ทวีโชคนะครับ นี่นะครับนี่เห็นไหมครับ โอเคนะครับรายการต่อไปนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับหลวงพ่อแพรนะ ด้านบนนะท่านผู้ชมนะ สะท้อนแสงสะท้อนแสงอันนี้สวยมากเลยเนี่ย นี่ครับเราไปดูนะครับ1เราได้พระดีเกจิดังนะครับ2เราได้พระดีปีลึกครับ3เราไปดูงานช่วงปี1กว่าๆนะครับ นี่ครับการแกะการเกาบล็อกนี่ครับสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับพระเกจิสายเหนียวนะครับลูกศิษย์เยอะโดยเฉพาะนายทหารนี่นะครับไล่เก็บเยอะนะครับหลวงพ่ออุตมะ2525นะครับ นี่ครับถ้าเป็นลักษณะหลวงพ่ออุตมะทรงนี้ ก็จะเป็นลักษณะ คล้ายๆกึ่งทรงเสมาแหละท่านผู้ชมนะครับแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากนะครับ แรงบันดาลใจน่าจะมาจากเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับท่านผู้ชมนะนี่สวยงามมากครับ นี่ครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเพราะว่าพี่เขาเป็นคนที่ว่า ดูแลพระเครื่องดีครับเขาซีลเอาไว้หมดเลยนะท่านผู้ชมเวลา ลูกค้ามาเช่าก็เวลาจับก็จะไม่โดนนะท่านผู้ชมนะ เวลามาจับเนี่ยก็จะไม่โดนไม่อะไรเวลาเราได้ผ้าไปก็จะได้ผ้าสวยนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยว นี่ผมพูดไม่ถนัดพอดีมีรถด้วยอ่ะมาดูว่ามีอะไรบ้างนี่ นะครับ นี่ครับพระดีพิธีใหญ่นะครับนี่พระเกจิชื่อดังมาเยอะนะครับนี่ ถ้าเป็นพิธีใหญ่แบบนี้นะครับมีการอาราธนานิมนต์พระเกจิทั่วฟ้าแผ่นดินไทยมานะท่านผู้ชมนะ นี่ครับ ไม่ค่อยเจอนะครับเหรียญนี่คลาสสิกนะท่านผู้ชมนะนี่หลวงพ่อนอ เห็นไหมครับ เหรียญนี่คลาสสิกนะท่านผู้ชมนะครับอยู่ที่ว่านะครับนี่ครับ เหตุผลที่ทำไมราคาเหรียญถึงราคาหลายรุ่นพุ่งมาก็เพราะว่าความชัดเจนแล้วก็นะครับย้อนอดีตย้อนประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็มีนะครับเซียนหนุ่มๆเซียนยังเติร์กกล้าซื้อกล้าเช่านะครับเป็นเหตุให้เหรียญหลายเกจิหลายรุ่นนะครับก็ราคาวิ่งไปไกลช่วงนี้ลูกค้าผมก็ไล่เก็บพระดีพิธีใหญ่ซึ่งปลุกเสกรวมคณะ หมู่ของพระนะท่านผู้ชมนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ราคายังจับต้องได้อยู่นะครับมีการปลุกเสกใหญ่เป็นหมู่คณะเนี่ยนะครับ กว่าจะรวบรวมพระเกจิชื่อดังมาปลุกเสกพร้อมกันไม่ใช่เรื่องง่ายนะท่านผู้ชมนะผมเป็นเพจเล็กๆก็ทำการนำเสนอนะครับพระดีพิธีใหญ่แหละครับท่านผู้ชมนะครับโดยเฉพาะพระเหรียญเนี่ยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับ เวลาผมทำคลิปจะเด้งไปหาท่านก่อนใครครับอ่ะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับกับสวัสดีครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวผมจะไปดูทางนู้นต่อนะ